เดี๋ยวตอนนี้ต้องหารถกันก่อนเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีรถ อืม รถคันนี้ก็ดูสวยดีนะ นั่งได้กี่คนเนี่ย นั่งได้สี่คน ยอดเยี่ยมไปเลย เดี๋ยวต้อง craft ที่ซ่อมรถก่อน อ้าว หยุดวิ่งก่อน โอ้ยโอ้ย reload ไม่ทัน reload ไม่ทัน วิ่งสองตัวเลยว่ะ สภาพอากาศวันนี้เหมือนฝนจะตก มาแล้วสองตัวเลย เดี๋ยวนะ ต้องเปลี่ยนอาวุธครับ นี่เลยลูกซองสั้นไป
Did you lose a
เรียบร้อย
big bet?
เดี๋ยวตอนนี้ผมต้องซ่อมรถแล้วก็ไปช่วยผู้รอดชีวิตนะครับ ผู้รอดชีวิตเกิดไกลหรือเปล่าเนี่ยผู้รอดชีวิตเกิดไม่ไกลอยู่ด้านบนโอเค เดี๋ยวต้องซ่อมรถก่อน ที่ซ่อมรถตอนนี้ไม่มีแต่สามารถ craft ได้โอเค craft มาหนึ่งชิ้น ต้องเคลียร์พื้นที่ไปก่อน เดี๋ยวมันจะมีซอมบี้มาก่อกวนตอนที่ผมซ่อมรถเนี่ย โอเค ซ่อมไป ด่วนเลย ล่าสุดเมื่อกี้มี airdrop เกิดใกล้ๆนะครับ แต่ไปไม่ทัน เสียดายมาก เกิดใกล้ๆเลย เฮ้ย ทันปะวะ จะโดนตุยหลังไหมหุย เกือบไม่ทัน เกือบไม่ทัน ระหว่างนี้ก็ต้องดูภาพ bandage ด้วยว่ามีหรือเปล่า ภาพ bandage ตอนนี้ไม่มีแต่สามารถ craft ได้ โอเค craft ได้แค่สองชิ้นเอง ไปดีกว่า มี airdrop เกิดครับ อยู่ใกล้กันกับผู้รอดชีวิต สวยเลยแบบนี้ airdrop อยู่ด้านหน้าเลย ตรงนี้ไปได้หรือเปล่าเนี่ย เอ้า ผมมาตรงไหนวะ เดี๋ยวต้องไปฝั่งต้องไปฝั่ง มาผิดทางครับ ตรงนี้ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ ไม่เคยเข้ามา จะทันไหมแล้วเนี่ย โอเค ต้องเลี้ยวทางนี้ เมื่อกี้ไปผิดทาง แล้วดูเศษซากรถมัน drop ดิ โคตรเยอะเลย โอเค ถึงเป็นที่เรียบร้อย มา เดี๋ยวต้องดูก่อนนะว่า อุ๊ย ผู้รอดชีวิตไม่ทันละครับ ช่วยไม่ทัน ไม่ใช่ว่าช่วยไม่ทันสิ โดนพวกทหารเก็บไปก่อน ได้ยินเสียงเอเลี่ยน ได้ยินแค่เสียงนะ อุ้ย โคตรแรง อุ้ย โดนยิงว่ะ เดี๋ยวต้องหาทางเข้าดีๆก่อน ด้านหลังตรงนี้น่าจะเข้าได้ เฮ้ย ชิบหายแล้วตอนนี้ ยิงให้ล้มไปก่อน ตรงนี้จะหลุดเรดาร์ไหมโอเค ตรงนี้ไม่หลุดเรดาร์ ผมโคตรระแวงไอ้ซอมบี้ที่ผมยิงไปเมื่อกี้นะ ผมยิงมันไม่ร่วงไง มันแค่ล้มเฉยๆ เฮ้ยนั่นไง วิ่งไปแล้ว เห็นนะเมื่อกี้วิ่งไปแล้ว ซอมบี้หนึ่งตัว เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งยิง โอ้ตรงนี้โคตรไกลเลยอะ
Waste of space on this earth.
ตรงนี้โคตรไกลจาก airdrop ตรงนั้นเลยเดี๋ยวต้องใช้เป็น snipe เออโอเค เนี่ย snipe แบบนี้ เอาเรียบร้อยครับผม ตอนนี้พวกทหารโดนซอมบี้เก็บไปหมดแล้ว ตอนนี้กี่โมงเนี่ย ตอนนี้เวลาสองทุ่ม โอ้ เอาแล้ว เอาแล้ว ตอนนี้คือน่าจะวิ่งเกือบจะทุกตัวนะครับ แค่เกือบจะทุกตัว อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว
Out of my way.
นิดเดียวเองเมื่อกี้เนี่ย
Oh, why
ทำไมแต่งตัวเหมือนกันจังเลย เห่ามันหมา
Fun cunts!
จะเก็บของได้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวต้องลองสุ่มดู ไป เฮ้ย มาแล้ว โอเค ได้ของมาสี่ชิ้น ตอนนี้คือบอกเลยว่าเดือดมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ยิงไม่ได้เลยอ่ะ อุ้ย เกือบไม่ทันอ่ะ เกือบไม่ทัน มัวแต่ reload โอเค ตอนนี้วิ่งสองตัว เรียบร้อย ด้านหลังก็วิ่งมา เดี๋ยวรูดของก่อน ตอนนี้ไม่พบของเว้ย ไม่ทันมองเลย ขึ้นเลยขึ้นเลยเว้ย เกือบไม่ทัน เว้ย นิดเดียว สองตัวเลยว่ะ ยิงให้ล้มไปก่อนแล้วซ้ำเลย มี airdrop กันครับตอนนี้ อยู่ไกลหรือเปล่า ไม่ไกลครับ อยู่ด้านบนภูเขา โอเค เดี๋ยวค่อยไปเก็บ ตอนนี้ผมต้องไปช่วยผู้รอดชีวิตก่อน ไปดีกว่า ถ้าไปตอนนี้บอกเลยว่าเดือดแน่นอนครับ ตรงที่มีผู้รอดชีวิตเนี่ย เอ้ย ด้านหลังก็วิ่งจังเลย ตอนนี้น้ำกับอาหารก็ลดไปเยอะพอสมควร เดี๋ยวเดี๋ยวต้องกินก่อน อาหารสำเร็จรูปตอนนี้มีหรือเปล่าเนี่ย โอเค มีสี่ เฮ้ยไม่ใช่ อ้าวไม่มีเลยนี่หว่า สงสัยต้องไปฟาร์มเพิ่ม และน้ำมีไหมต้องการน้ำ น้ำตอนนี้มีสิบห้าทับสิบห้าโอเค กินไป อันนี้กินไปให้หมดเลย เดี๋ยวให้ฮับใหม่ เอาล่ะ ตอนนี้ก็มาถึงผู้รอดชีวิตแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ผมออกมาเมื่อกี้นะครับ ตั้งแต่ต้นคลิปเลย จะช่วยประมาณสักสามคน โอเค ช่วยได้หนึ่งคนแล้ว นี่ไง นี่ไง ตรงนี้เป็นอะไรที่สู้ยากนะครับ สู้ยากมาก เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ช่วยผู้รอดชีวิตได้ทั้งหมดสามคนแล้ว เฮ้ย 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 ตอนกลางคืนก็จะเป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวผมจะไปเอารถนะครับ ก็จะเป็นรถที่จอดบริเวณตรงนี้ มันจะเป็นรถทหารนั่นเอง ที่มีอาวุธติดด้านหลัง ตรงไหนวะ ตรงที่ผม mark อ๋อ นี่ไงตรงนี้ จะอยู่แถวๆบริเวณนี้แหละ เดี๋ยวต้องลองขับไปดูก่อน ดูฝั่งขวามือดิ ซอมบี้อย่างเยอะ โอเค ไป เดี๋ยวไปเอารถกัน ก็ไม่แน่ใจนะครับว่ารถคันนั้นมันสามารถนั่งได้กี่คน มันจะมีอาวุธที่อยู่บนหลังคารถอะนั่นแหละต้องให้คนไปควบคุมตรงนั้นด้วย ผมก็จะให้ผู้รอดชีวิตนี่แหละไปควบคุม ตอนนี้เกมก็จะกระตุกหน่อยนะครับ มันไม่ลื่นเลยอะตอนกลางคืนก็จะเป็นแบบนี้แหละ เกมไม่ค่อยลื่นเลยอะ เดี๋ยวผมว่าต้องไปหาพื้นที่ในการตั้งเต็นท์ก่อนนะ แล้วก็นอนก่อน โอ้แต่ฟังจากเสียงแล้วไม่น่าจะได้นะผมว่า เฮ้ย เสียงอะไรในบ้านหลังนี้ เสียงเพลงเหรอ น่าจะใช่นะ ตอนนี้ไปไม่ถูกทางแล้วเนี่ย มาถึงไหนแล้ว โอเค ขับไปด้านหน้ายาวๆ ผู้รอดชีวิตกลุ่มเมื่อกี้ช่วยมาได้หมดนะครับ เอ๊ะไม่ได้หมดนี่ ช่วยได้แค่สามคนที่เหลือโดนซอมบี้ตบหมด
Vete a la mierda!
ให้ผมรู้แล้วผมจะตั้งเต็นท์ตรงไหน เดี๋ยวตอนนี้ผมขอไอ้นี่ก่อน คือต้องหยิบเต็นท์ขึ้นมาครับ เตรียมพร้อมไปเลย จะใช้เทคนิคแบบว่ารวดเร็ว อ่า แบบนี้แหละ แล้วก็ลงรถ กดเต็นท์มา โอเค วางเลย แล้วก็นอน เรียบร้อยครับ โอเค ตอนนี้เช้าแล้ว เก็บเต็นท์มา ไปกันต่อเลย ระยะทางอีกไม่ไกล เอาอีกคนลีลาอีกทีนี้ ขึ้นมาเร็ว ไป ลุยกันต่อ
Shit!
ไอ้นั่นซอมบี้วิ่ง
Much.
ตรงไหนแล้วเนี่ย มาถูกทางหรือเปล่า โอเค ไกลแล้วอีกนิดเดียว ตอนนี้ผมรู้สาเหตุแล้วครับว่าทำไมเกมผมมันกระตุก มันเป็นเพราะเศษซากรถครับผม ไอเศษซากรถที่ผมลงมาเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเป็นอันไหน อ่ะ และทีนี้แล้วไม่เกิด เนี่ยเนี่ยมันจะเป็นเศษซากรถแดงๆที่มันไม่ใช่รถพังอะครับ เนี่ยเนี่ยเศษซากแบบนี้ มันทำให้เกมกระตุกครับ ตอนนี้ก็ต้องขับรถหานะว่ามันจอดอยู่ตรงไหน น่าจะไม่ใช่แถวนี้อย่างแน่นอน มันจะเป็นใกล้ๆกับหมู่บ้านอะ เดี๋ยวต้องไปหาก่อน โอ้แล้วดูเศษซากรถมันเกิดดิด้านหน้าเนี่ย เกิดเยอะก็ทำให้เกมกระตุก เดี๋ยวถ้ามันเล่นไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวค่อยไปลบออกครับ เอ้าอะไรเนี่ย เหตุการณ์สุ่มเหรอ นี่ไง เก็บให้หมดเลย <laughs> เรียบร้อย อยู่ดีๆมีเหตุการณ์สุ่มเฉย
Vete a la mierda!
ยังไม่เจอเลยครับ ยังไม่เจอ อยู่ไหนสักที่ อยู่ฝั่งบริเวณซ้ายมือนะ ซ้ายมือ ตอนนี้ยังไม่เจอ อืม อยู่ไหนอะเนี่ย โอเค สิ้นสุดแล้ว เดี๋ยวต้องขับรถวนดูนะ อ๋อ นี่ไง ตอนนี้เจอแล้ว นี่ไง จอดตรงนี้ ขับเลยไปตั้งไกล ไม่รู้ว่านั่งได้กี่คน หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค สี่คนครับผม ด้านหลังก็นั่งได้นี่ รถคันนี้นั่งได้ เอ่อ กี่คนวะ น่านั่งได้ห้าคนนะ ด้านหลังนั่งได้อะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาพวกเราชีวิตไปบู๊กัน เว้ย โคตรโหดเลย ไปยิงไป ระหว่างนี้ก็ขับรถยิงไปนะครับ ผมไม่ยิงอ่ะ ให้พวกเราชีวิตยิง ผมก็ได้ลองดูนะครับ ลองขึ้นไปคุมอาวุธด้านหลังตัวนี้ผมไม่สามารถคุมได้ครับ ต้องเป็นผู้รอดชีวิตถึงจะคุมได้ เดี๋ยวผมจะให้ไอ้ดอกกล่องต่อไปมันเกิดแล้วก็ไปลองปะทะดู จะยิงกับซอมบี้ก็ไม่ใช่เรื่องนะครับเนี่ย โอ้ตอนนี้เลือดแดงแป๊ดเลย ตอนนี้ก็ต้องมาเอารถใหม่นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมได้สลับหน้าจอไปสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วทีนี้เกมมันเด้งเลย ระหว่างนี้เอา
Gotta get my eyes checked.
เรียบร้อยประตูหาย ระหว่างที่ได้ออกเกมไปเมื่อกี้ก็ไปลบ mod ออกนะครับ ไอ้ mod ที่มันทำให้รถเกิดตรงถนนเนี่ย ตอนนี้ลบออกแล้ว เนี่ยเกมลื่นเลยอ่ะ ไม่มีกระตุกเลย เดี๋ยวไปช่วยผู้รอดชีวิตก่อน ผู้รอดชีวิตอยู่ตรงนี้ โอ้ไม่ต้อง mark หรอกครับ ระดับนี้แล้วไม่เห็นแผนที่ เอ๊ะถ้าผม mark มันจะเห็นไหมวะ เดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะ ลอง test ในการ mark ดู โอเค อ่ะเห็นอยู่ พอใช้งานได้อยู่นะ จี พี เอส เนี่ย อุ้ยรถลอยรถลอย เฮ้ยเลื่อนๆเลยอ่ะไม่มีกระตุกเลยเมื่อกี้ตอนขับรถนี่มีกระตุกนะครับแต่นี่ไม่มี โอเคเดี๋ยวตอนนี้ต้องขับรถไปช่วยผู้รอดชีวิตนะเดี๋ยวจะลองช่วยประมาณสักหกคนละกัน ด้านหลังนั่งสองด้านหน้านั่งสี่ ไอ้สรุปแล้วต้องช่วยห้านี่หว่า รวมกับผมแล้วเป็นหก โอเคถึงแล้วถึงแล้ว ว่าทำไมผมชอบหันหน้าจอไปว่าบ่อยแบบนี้นะหันไปหันมาเห็นมีคนดูมาเม้นบอกนะครับว่าจะหาอะไรนักหนาเนี่ยเวียนหัว คือถ้าผมใช้เมาส์เล่นมันก็จะแบบนี้ครับหันไปหันมาแต่ถ้าใช้จอยโอกาสหันก็จะน้อยนะ เหมือนมันติดเป็นนิสัยครับหันไปหันมาแบบนี้เนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ก็จะเวียนหัวหน่อย สำหรับใครที่เวียนหัวเนี่ย โอเคมาเดี๋ยวช่วย สามสี่ คนโอเคมาเดี๋ยวช่วยก่อน โอ้ยแล้วฝั่งนี้ดูดิ อันไหนผู้รอดชีวิตวะเนี่ย เอาเรียบร้อยครับฝั่งนี้ เดี๋ยวผมต้องใช้นี่เลย เก็บงานตูม <laughs> เรียบร้อยเลยเอาตอนนี้เหลือแค่คนเดียวครับด้านบน เอาวิ่งไปไหนลองก่อน โอเคมาเดี๋ยวไปปะทะกันกับพวก airdrop กัน ตอนนี้มี airdrop เกิดแล้วอ่ะ แล้วประตูรถก็หายไปสองข้างเอาหายข้างเดียวนี่หว่า ฝั่งนี้ยังไม่หายเฮ้ย เดี๋ยวลองมาปะทะกันกับตรง airdrop ว่าจะรอดไหม หาก่อนหาก่อน ตอนนี้เข้ามาในวงเราแต่ยังไม่เจอจุดเกิด เฮ้ยนี่ไง เอาเลย เอาดิโอ้โห เหมือนโดนยิงนะเหมือนโดนยิงนะ อ้าวเอาเรื่องว่ะ เรียบร้อยครับ เก็บงานแบบว่าไวมาก บอกเลยว่าอาวุธชิ้นนี้คือแรงมากครับแรงจริง โอ้ยแล้วดูเสียงดิ โอ้ยเกินเกินเกินนี่ไงเอ้ยหยิบปืนผิดหยิบปืนผิด โอเค เดี๋ยวลดของก่อน จะทำผ้า bandage ด้วยตอนนี้ไม่มีผ้า bandage เลยผ้า bandage หมด เอ้าอ๋อ กล่องหายนึกว่าอะไร เว้ยได้ของมาตั้งสิบเก้าชิ้นเลยอ่ะโคตรเยอะ ของสิบเก้าชิ้นเลย ไอ้ วิ่งมาไม่มีเสียงแบบนี้เดี๋ยวยิงขาก่อนนี่ สกัดขาให้ล้มเมื่อกี้บอกเลยว่าคุ้มมากได้ของจาก airdrop ตั้งสิบเก้าชิ้นเลย เดี๋ยวตอนนี้ต้องลดของไปด้วย เพราะว่าจะทำผ้า bandage นะผ้า bandage ไม่มี โอเคผ้า bandage ตอนนี้มีสองเอ๊ะสิ่งที่ได้มาเมื่อกี้ก็รวมกับผ้า bandage ด้วยนี่ โอเคตอนนี้ได้สองแต่ยังไม่สามารถ craft ได้พวกโจรมา อยู่ไม่ไกลครับอยู่ไม่ไกลใกล้ๆเลย นอนโนอะไรเนี่ย รุดมาครับเอาละครับตอนนี้ฝนก็ได้เทลงมาแล้ว ในตกไม่แรงนะ ขึ้นมาขึ้นมา รอบนี้ใครจะไปคุมด้านบนวะ น่าจะเป็นเจคนนี้แหละ ขึ้นไปขึ้นไป ตอนนี้พวกโจรอยู่ด้านหน้านะครับพวกโจรอยู่ด้านหน้าตรงนี้ เดี๋ยวจะขับรถไปหาพวกโจร ขับไปใกล้ๆพอไม่ต้องไปยิง อยู่ไหนวะ น่าอยู่บนทางด่วน หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่อยู่ตรงปั๊ม มันเข้าไปทำอะไรตรงนั้นวะเนี่ย น่าจะติดอีก เอ๊ะไม่นี่มันอยู่ตรงเขตก่อสร้าง อยู่ไหนวะหาไม่เจอ เอ๊ะไม่อยู่ฝั่งนู้น อยู่ตรงนี้ หายไปไหนวะ เอ้าไม่เจอจริงๆนะดูดิ เฮ้ยพวกโจรหายอ่ะ อ๋อตอนนี้ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วนั่นไงนั่นไง อยู่ในกำแพงเอ๊ะเนี่ยมันไปทำอะไรตรงกำแพงวะ <laughs> เห็นไหมเห็นไหมกำแพงตรงนั้น โอเคช่างมันแล้วกันเดี๋ยวตอนนี้ต้องไปตรงที่มันมีอดับครับ บริเวณไหนเนี่ย ตรงนี้เลยไปลุย อันนี้ก็ปล่อยให้มันเกิดไปมันเกิดแปลกมากเลยอ่ะ มันไปสุ่มเกิดด้านในตรงนั้นเฉย สงสัยอยากลองของแปลก นั่นไงไอ้ดับอยู่ด้านหน้า เดี๋ยวเราดูนะครับว่าเรานี้จะรอดไหม เอาปะทะนี่ ยิงไปอุ้ยอุ้ยโดนยิงว่ะโดนยิงว่ะ เอาดิเอาดิ เฮ้ยบาดเจ็บว่ะ เอาเรียบร้อย ตอนนี้คือล่วงไปเลยอะ เฮ้ยล่วงบนไอ้นี่เฉย โอเคเดี๋ยวไปเก็บของกันครับ เอาแล้วปีนขึ้นบนหลังคาเฉยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนไปไหนโอเคเฮ้ย ตกใจหมด เอาดิเอาดิ ได้ของมาห้าชิ้นครับ อันไหนที่ได้มาใหม่บ้าง อืมเฮ้ยอันนี้ได้มาใหม่ครับอันนี้ได้มาใหม่ลูกซองนี้เป็นลูกซองใหม่ครับแต่มันจะอยู่ในกระเป๋าไม่นานครับเดี๋ยวถ้าเราโหลดเกมเข้ามาใหม่แล้วมันก็จะหายไปเลย เหมือนมันเป็นลูกซองในโหมดออนไลน์ครับ มันเป็นลูกซองในโหมดออนไลน์อ่ะ มันก็เลยใช้ในโหมดออฟไลน์ไม่ได้มันใช้ได้แค่บางชิ้นครับผม ใช้ได้แป๊บๆถ้าโหลดเกมเข้าใหม่แล้วก็หายเลยต้องหาใหม่ อุ๊ยแต่ชอบว่ะ เดี๋ยวลองใส่เก็บเสียงดูก่อนเก็บเสียงนี้น่าจะใส่ได้นะ เก็บเสียงเก็บเสียงเฮ้ยใส่ได้ว่ะแล้วเสียงเป็นไงวะเนี่ย อ๋อเสียงจะเป็นแบบนี้เสียงเงียบมากครับ เนี่ยเงียบมาก รูทมา ตรงนี้ยังไม่ได้รูทเลย
Goodbye from me.
อ้าวเดี๋ยวนะ ผู้รอดชีวิตผม โดนอะไรวะเนี่ยอย่าบอกนะว่าได้รับบาดเจ็บเมื่อกี้ยังเห็นเดินตามผมอยู่เลยเนี่ยโดนซอมบี้ตบไหมก็ไม่นี่ เอ๊ะเหลือจะบาดเจ็บวะ ไม่แน่วะผมคาดว่าน่าจะเป็นเพราะโดนซอมบี้ตบนะแล้วทีนี้ซอมบี้มันก็เดินไปนะผมก็ยิงไปแล้ว นั่นน่ะอาจจะเป็นซอมบี้ตัวนั้นก็ได้นะ เดี๋ยวตอนนี้ต้องกลับไปจัดการพวกโจรก่อนแล้วก็ให้ผู้รอดชีวิตกลุ่มใหม่เกิดต้องกลับไปที่เดิมครับต้องกลับไปที่เดิมไปจัดการพวกโจรนั่นก่อนเลย แล้วต้องหาวิธีจัดการมาให้ได้อะ อุ้ยเลี้ยวไม่ได้เลยขับเร็วถนนมันลื่น เฮ้ยมาแล้วมาแล้วแล้ว ตอนนี้พวกมันยืนนิ่งว่ะ เดี๋ยวจะเก็บทีละตัวเลย มาแล้วมาแล้วนี่เรียบร้อยล่วงไปหนึ่ง เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหนนี่ไง ตัวสุดท้ายเอ้ยมันซ้อนกันนี่หว่า ซ้อนกันเฉย โอ้จะล่วงจะล่วง โอเค ตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้ายซ้ำเลยซ้ำเลย นึกว่าจะไม่ออกจากกำแพงซะแล้วเนี่ย ได้สองชิ้น สี่ชิ้นโอเคได้อยู่ รู้ตัวบนด้วย ถ้าผมกดขึ้นจะเป็นไงวะเนี่ยเดี๋ยวลองดูก่อน โอเคกดขึ้นไม่ได้ ถ้ากดขึ้นได้มันอาจจะบั๊กก็ได้นะครับเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ตัวคนเดียวครับเงียบเหงามากเฮ้ยไม่เงียบเหงาไม่เงียบเหงา มีเสียงซอมบี้อยู่คอยเป็นเพื่อนอยู่ หลุดของมาตัวนี้ได้อ้าวไม่พบของ มีผู้รอดชีวิตเกิดครับเดี๋ยวไปช่วยเลย รอบนี้ไม่รู้ว่าจะช่วยเต็มคันรถหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องลองดูจะช่วยห้าคนครับช่วยห้าคน ด้านหน้าสี่ ด้านหลังสอง รวมเป็นหกครับ แอร์ดับเกิดแล้ว เดี๋ยวค่อยไปเก็บครับตอนนี้ต้องช่วยผู้รอดชีวิตก่อน เฮ้ยเลี้ยวโอ้ยเลี้ยวยากเลี้ยวยากฝนมันตกแล้วถนนมันลื่น เกิดด้านบนแล้วเกิดด้านล่างวะเนี่ยน่าจะเกิดด้านล่างนะ โอเคเกิดด้านล่างวะ น่าอยู่ใต้สะพานเอาไม่ใช่ ผมมองไงวะเนี่ย ว่าเกิดด้านล่าง เอาแล้วเอาแล้วแล้วคนไหนก็ได้คนไหนก็ได้ หนึ่งคน สองคน ไปยังโอเค เฮ้ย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 ใจเย็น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  อะไรแล้วเนี่ย เอาเอา อีกสองคนครับอีกสองคน โอเค เรียบร้อยครับตอนนี้ช่วยได้ห้าคนแล้ว เดี๋ยวต้องให้อาวุธคนที่ไม่มีอาวุธครับ เอาเป็นทอมสันละกันคนนี้เอาไปเอาไม้เบสบอลมา คนไหนที่ถือปืนพกขอ ขอปืนพก เดี๋ยวผมแช่อันนี้ไปครับนี่เลย อาวุธชิ้นนี้ โอเคไป ไปกันดีกว่าเดี๋ยวไปตรงที่มันมีอันดับครับไม่รู้จะทันไหมต้องลองดู คันนี้นั่งได้เจ็ดคนเดี๋ยวนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอเคเจ็ดคนครับ ด้านในนั่งห้าคนเลยอะ เป็นรถที่ขนผู้รอดชีวิตได้เยอะมาก แบบเยอะจริง โอ้ไม่ทันว่ะ มาไม่ทันครับมาไม่ทัน เกือบจะทันอยู่แล้วเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวตอนนี้ต้องไปที่ร้านอาหารนะ ร้านอาหารที่ไหนใกล้ๆบ้างเนี่ย อืม ไม่มีจุดไหนใกล้เลย ก็คงต้องไปนอกเมืองตรงนี้ แล้วเมื่อไหร่ฝนจะหายตกกันเนี่ย น่าต้องใช้เวลาสักพักเลย ตกทั้งในเกมและในชีวิตจริง ประมาณช่วงค่ำนี่บอกเลยว่าที่บ้านผมนี่ฝนแบบจากแรงแบบแรงมากเลยอะ เหมือนน้ำจะท่วมเลย ช่วงนี้ก็เข้าหน้าฝนแล้ว มาถึงแล้วครับตอนนี้ ซอมบี้มีหรือเปล่าเนี่ย น่าจะมีนะ ไม่เป็นไร ตอนนี้มีคนคุ้มกันเยอะครับ ผู้รอดชีวิตตั้งหกคนเลย แล้วร้านอาหารโอเค อยู่ด้านหน้า โอ้วิวสวยนะครับเนี่ย วิวสวยมากดูดิ อย่างสวยเลย บรรยากาศฟ้าหลังฝนครับ และเป็นช่วงค่ำซะด้วยนะ ตอนนี้เป็นเวลา หนึ่งทุ่มห้าสิบสอง จะสองทุ่มแล้ว ไป เดี๋ยวรีบไปก่อน เดี๋ยวรีบฟาร์มของ ตอนนี้มันก็ใกล้จะมีซอมบี้วิ่งอีกแล้วเนี่ย นี่ผมไม่เคยช่วยผู้รอดชีวิตได้เยอะขนาดนี้นะ แบบยังไงในครั้งเดียวอะช่วยมาทั้งหมดหกคนเลยอะในทีเดียวนะ โอเค คุ้มกันไป คุ้มกันไป แบบนี้เราดีไป เดี๋ยวเราไปบู๊กับซอมบี้ดีกว่า ยิงให้ล้มไป เอาไม่โดน ไม่แม่นเลย ไม่แม่นเลย สงสัยต้องให้ผู้รอดชีวิตจัดการ เดี๋ยวต้องขออะไรสักหน่อย อ่า ต้องมีพลสไนครับ พลสไน อันนี้ไปแล้วกัน ต้องหาคนเล่นสไนก่อน อ่ะ คนนี้ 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 ต้องสไนสองคนว่ะผมว่า อันนี้ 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 โอเค ซอมบี้เหมือนอยู่ด้านล่างนะ ได้ยินแค่เสียง เอ้ย มันวิ่งมาทางนี้หรือเปล่าเนี่ย ไอตัวนั้นไหม โอ้ ไปเดี๋ยวลงไปด้านล่างดีกว่า ตามมาพวกเราชีวิตตามมา น่าจะเป็นเสียงไอตัวนี้แหละที่ได้ยินเมื่อกี้เนี่ย อ่ะ รุดมาก่อน ตัวนี้ได้หนึ่งชิ้น เฮ้ย ตรงนี้มันน่าตั้งแคมป์มากเลยนะ เดี๋ยวเพราะว่าตั้งแคมป์สักหน่อยแล้วกันนะครับ นี่เลยตั้งแคมป์บริเวณนี้ เดี๋ยววางเต็นท์ก่อนเลย เต็นท์ตอนนี้มีสอง เกือบไม่ทันครับเมื่อกี้มัวแต่วางเต็นท์ ซอมบี้วิ่งมาว่ะ แบบไม่ทันตั้งตัวเลย ถ้าผมเก็บอาวุธ ผู้รอดชีวิตก็เก็บอาวุธตามครับ เอาแล้วรอบนี้แม่งไม่เก็บอ่ะ อ๋อ ก็ อ๋อ เดี๋ยวนะ ผมน่าจะเข้าใจอะไรผิด ตอนแรกผมคิดว่าผมเก็บอาวุธแล้วผู้รอดชีวิตเก็บตาม แต่ตอนนั้นมันเก็บตามนี่ มันแล้วแต่สถานการณ์นะผมว่า ผมอยากลองอะไรสักอย่างอ่ะ เดี๋ยวนะ ต้องให้ใครสักคนถืออาวุธชิ้นนี้ นี่เลย อาร์ พี จี พุครับ จังหวะนี้ ลองดูดิ เป็นไง ยิงไป อ้าว ไม่ยิงวะ เฮ้ย ไปแล้ว โอ้โห เรียบร้อย เอา อันนี้กระเด็นหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ นอนก่อน เฮ้ย นอนได้ว่ะ นอนได้ว่ะ ณ ตอนนี้เป็นเวลา ตีห้าครับผม ตีห้า ตูม โอ้ย เอาเรื่องจัด แล้วก็อีกคนนี่เลย ต้องเป็นอันนี้ เดี๋ยวหาก่อนหาก่อน คนนี้แหละ คนนี้แหละ มันต้องลองของแปลกครับ <laughs> เอายิงไหม ยิงไหมวะ เฮ้ยยิงว่ะ แต่ก็อันตรายนะ อันตรายมากเลย ถ้าให้เป็นระเบิด อ่ะผมเคยลองแล้ว ถ้าให้เป็นระเบิดมันจะไม่โยนนะ มาแล้วมาแล้ว เอ้ย ไปโดน เฮ้ยเอ้ย เกือบไม่ทัน เกือบไม่ทัน เอาโอ้โห เกือบล่วง เอ้า เฮ้ย นอนค้างเลย โอ้ อันตรายจริงๆ อันตรายจริงๆ เดี๋ยวต้องหาคนใดคนหนึ่งลองถืออาวุธไอตัวนี้นะ ว่ามันจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็ต้องกลับมาเก็บเต็นท์ก่อนเลย กี่โมงเนี่ย ตอนนี้แปดโมงเช้า สภาพอากาศตอนนี้ก็เริ่มจะแจ่มใสแล้ว ไป เดี๋ยวกลับไปเอารถกัน ต้องเคลียร์ทางด้วยเดี๋ยวนะผมขออนุญาตยึดอาวุธนะครับ ตอนนี้ เออไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ผู้รอดชีวิตใช้ไปครับ เฮ้ย ตอนนี้ผู้รอดชีวิตครบอยู่นี่ ไม่มีใครร่วงเลยอ่ะ ถือว่าอยู่รอดปลอดภัยดี อ่า ขึ้นมาขึ้นมา จะได้รีรอ บอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่มันมากเลยครับ พาผู้รอดชีวิตมายิงซอมบี้แบบนี้เนี่ย ถ้าถืออาวุธครบมือนะ โอ้โห แบบโคตรมันอ่ะ มันจริง ถ้ามีซอมบี้สามสิบสี่สิบตัวเนี่ยผมก็เอาอยู่นะ ผู้รอดชีวิตก็ช่วยยิงอยู่อ๋อเดี๋ยวนะลืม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  ไปฟาร์มอาหารมา เมื่อกี้ได้มาหกชิ้นครับ กินก่อน โอ้โห อาหารลดไปตั้งเยอะเลย เอาละครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่นเกม GTA V โหมดซอมบี้ในคลิปนี้ คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม